สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา set flight plan แบบมั่วๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันผิดหรือมันถูกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่สนามบินนาริตะนะครับ ประเทศญี่ปุ่น รหัสย่อจะเป็น RJTK นะครับ ผมจะ เอ้ย RJTT นะครับ รหัสย่อนาริตะ ผมจะเซตเป็น RJTT/VTBD นะครับ สนามบินดอนเมืองนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะฮะปึ๊บ route มันก็จะเป็น RJTT/VTBD นะครับ ในหน้าเนี่ยครับ INIT นะครับ route จะเปลี่ยนละ คราวนี้ใน VFR map เนี่ย มันก็จะเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะแบบให้มันมีลูกเล่นแบบบินผ่าน สมมุติ Take off มารันเวย์ 16 16L นะครับ จะมา RJTK ตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ กด Flight Plan แล้วกด RJTT นะครับ แล้วก็พิมพ์เลยครับ RJTK ตรงนี้นะครับ RJTK แล้วก็กด next waypoint ตรงนี้ครับปั๊บแล้วกด insert เห็นไหมครับ take off จากนาริตะแล้วก็มา RJTK นะครับ แล้วก็จะเป็นไป RJTO ต่อนะครับ คือจะบินเหนือทะเลเอานะครับ จะไม่ผ่านแผ่นดินนะครับ RJTO เราก็คลิกตรงนี้ ตรง RJTK เมื่อกี้ครับ แล้วก็ insert RJTO ไปนะครับเนี่ยนะครับ RJTO แล้วก็กด next waypoint นะครับป้าบเห็นไหมนะครับ เส้นจะมาถึงนี้แล้วครับ ดูเส้นนะครับ นะครับ ขึ้นจากนาริตะใช่ไหมครับขยายหน่อย แล้วก็มา RJTK แล้วก็มา RJTO นะครับ ต่อไปก็จะเป็นปลายทางจะเป็นดอนเมืองเลยนะครับ แต่คราวนี้เราจะเซตต่อนะครับ เราลากดูสมมุติตรงนี้เราจะให้มา RJFY นะครับ ให้มาผ่านสนามบิน RJFY แล้วก็กดอันนี้ครับ ก่อนที่จะ RJTO เนี่ย แล้วก็พิมพ์ RJFY นะครับ RJFY แล้วก็กด next waypoint ป๊าบ นั่นมาแล้วนะครับ เส้นก็จะมาลากผ่าน RJFY แล้วนะครับ แล้วก็ลากดูนะครับ ตรงนี้เราไม่อยากบินเหนือแผ่นดินนะ เราจะบินชายฝั่งสักหน่อยก็ ZSQZ แล้วกันครับ เนาะตรงนี้นะ ZSQZ ผม insert นี้ก่อน insert แล้วมันจะเป็นตัวเขียวนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ เราก็จะ add ZSQZ นะครับ ZSQZ นะครับ แล้วกด next waypoint ไปเลยครับ ป้าบนั่นเห็นไหมครับ มาแล้วครับ ผ่านแล้ว Z อันนี้ตรงนี้จะเป็นฮ่องกง ไม่ต้องเน้นนะครับ บินผ่านไปเฉยๆอย่างนั้นแหละ อ่ะ ตัดตรงมาที่เวียดนามเลยแล้วกันครับ เวียดนามเข้ามาไทย ผมจะเอา VTUN นะ สนามบินโคราชเป็นจุดผ่านด้วยนะครับ อ่ะ ผมจะคลิกตรง ZSQZ นะครับ แล้วก็จะ add VTUN ใส่เข้าไป UN นะครับ แล้วก็กด next waypoint ป้าบเนี่ยครับ เป็นจุดผ่านละ แล้วตอนนี้ก็จะข้ามเขาใหญ่นะครับ ผมจะไม่ตัดตรงมานะ ผมจะแบบจะลงรันเวย์ 21L นะครับ อ่ะผมจะบินมาที่ VT V8 นี้นะครับ อ่ะโอเค ก่อน decel นะครับจะตอนนี้ถึง ZSQZ แล้วเนาะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ถึง VTUN สิ ต้องเลื่อนด้วยนะเพื่อน บางทีมันเกินหน้าแล้ว ต้องเลื่อนดูด้วยเนี่ยก่อน decel นะครับ ตอนนี้เราเซตมาถึง VTUN แล้ว เราคลิกที่ VTUN นะ แล้วเราจะ next waypoint ให้ไปที่ VTV8 นะครับ เราก็พิมพ์ VTV8 แล้วก็คลิกนะครับ next waypoint ป้าบ นั่นมาแล้วนะครับ เส้นก็จะมาที่ VTV8 ละ คราวนี้ก็จะแต่งรันเวย์ลงเลยนะครับ กด insert นะครับ ก็จะ decel เลยนะครับ พอถึง VTV8 decel แล้วก็คือลดระดับนั่นแหละ แล้วก็มา landing ที่ดอนเมืองนะครับเดี๋ยวนะครับ กดนะครับ VTBD นะครับ คือดอนเมืองเนาะแล้วก็กด Arrival นะครับ เลือกรันเวย์ครับ ผมเลือกเป็น 21L นะครับปั๊บ นี่ครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถจะเลือกได้นะว่าจะให้บินวนยังไงให้มันลง21นะ แต่อันนี้มันสวยละ ครับก็จะบินผ่านตะวันผ่าน BD 111อะไรนะครับ สวยละ ผมก็กด insert เลย นี่ครับ เสร็จแล้วครับ flight plan นี่ดูเส้นทางนะครับ จากญี่ปุ่นมาดอนเมืองนะครับ เส้นทางที่เราเซตไว้นะครับ เนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็ take off ดูเลยนะครับ ผมจะบินเพดานบินที่ 38,000 เลยครับ ความเร็ว เอ้ย ความ speed 38,000 รู้สึกจะได้ 150 หรือ เอ้ย 260 นะครับ จะบินได้ไม่เกิน 260 นอต เราจะหมุนความเร็วไว้รอเลยครับ 260 กิโลนอต ตั้ง autopilot ไว้รอเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาหมุน โอเค คลิก กด flight direct ไว้รอเลย โอเค ตอนนี้ก็เตรียม autopilot เรียบร้อยก็มาสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ on APU นะครับ Gen อะไร เดี๋ยว on APU ก่อนนะเพื่อนๆ APU สตาร์ทแล้วนะครับ นะก็จะได้ยินเสียง APU สตาร์ท แล้วก็มาสตาร์ทเครื่องเลยครับ กดสตาร์ทนะครับ ดัน Engine 2 ขึ้นก่อนนะครับ ฝั่งขวามือ ก็ดูนะครับว่าเครื่องสตาร์ทไหมนะครับ เครื่องก็เริ่มสตาร์ทแล้วเครื่องยนต์ฝั่งขวาเริ่มสตาร์ทแล้ว คราวนี้ผมขี้เกียจรอนานนะ ผมก็จะ on Engine 1 ไปเลยนะครับ
ฉากรักในรัชกูล
เครื่องยนต์ฝั่งซ้ายก็เริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ เราก็รอเครื่องยนต์ให้สตาร์ทเสร็จแล้วเราก
ฉากรักในรัชกูล
็ ปิด APU ได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้ เวลาเครื่องยนต์มันสตาร์ทเสร็จนะตัวเลขมันจะนิ่งนะครับ
ฉากลับในเรื่องรัตทูยี่
โอเค ตอนนี้ เครื่องยนต์ถือว่าสตาร์ทกำลังติดละ ก็สามารถปิด APU ทิ้งไปได้เลย
ฉากลับในเรื่องรัตทูยี่
ไม่ต้องใช้นะครับ ทีนี้เราก็จะขอแท็กซี่นะครับ จะขอแท็กซี่นะครับ ไปที่ ground service เอ๊ะ ground on นะครับ ground on Request Taxi Depart Start Out นะครับ
Tokyo Ground Airbus Alpha Sierra X-ray Tree 20 request taxi for straight out departure with Mike.
Airbus Alpha Sierra X-ray Tree 20 taxi 2 and hold short of runway 16 left using taxiway Romeo Echo 7 Echo 8 Charlie Charlie 10.
16L นะครับ นี่ครับ 16L อยู่ตรงนี้นะครับ
Contact tower on 118.1 when ready.
ก็ จะ take off มาทางนี้นะครับ เราจะต้องแท็กซี่ไป
Taxi to and hold short runway 16 left via taxiway Romeo Echo 7 Echo 8 Charlie Charlie 10 Airbus Tree 20.
ดูนอก เครื่องก่อน เครื่องก็จะเป็น Air Asia นะครับ ผมขี้เกียจมายุ่งวุ่นวายกับไอเนี่ย ไอรถ pushback นะครับ ผมถือว่าคลิปมันจะได้เร็วๆหน่อย ผมก็จะแท็กซี่เลยครับ ชนได้นะครับ เอาเดี๋ยวลืมปลด parking brake เดี๋ยวย่อแผนที่หน่อย อันนี้ปิดหน้าวิดีโอไปก่อนนะ เกะกะ ก็มาชมบรรยากาศแท็กซี่สนามบินนาริตะนะครับ ประเทศญี่ปุ่น <coughs> อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เติมน้ำมันนะ เพราะว่าจะกะจะทำคลิปแค่ การ set waypoint เฉยๆนะครับ ผมอาจจะเซตไม่ละเอียดเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันเล่นได้นะครับ เซตแบบนี้ก็คือเล่นได้นะครับ <laughs> สนุกเอาจินตนาการเอานะครับ ถ้าเป็นนักบินจริงๆก็อาจจะมีเพดานบินเซตความสูงอะไรเงี้ย ความเร็วอะไรเงี้ย อันนี้ก็ เราเซตแค่พอเล่นได้ก็โอเคแล้วอ่ะอย่าเพิ่งขึ้นรันเวย์นะครับ เราจะต้องแท็กซี่ไปที่หัวรันเวย์ก่อน เราจะไม่ตัดรันเวย์นะครับ เพื่อเป็นการที่ให้คลิปมันไม่ยาวเกินไปผมจะแท็กซี่ด้วยความซิ่งนะครับ ปกติเขาจะไม่เกินเท่าไหร่นะ30หรือ50กิโล50 นอตนะหรือไม่เกิน30 นอตนี่แหละจำไม่ได้ละ นี่ครับตะวันจะตกดินแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อัดคลิปเวลา 5 โมงเย็นของประเทศไทยนะครับ ประเทศญี่ปุ่นก็น่าจะ 6 โมงกว่าๆจะทุ่มหนึ่งแล้วแหละ โอเค เราดูตรงนี้ด้วยนะว่าเครื่องถึงตรงไหนแล้วนะ ใกล้จะถึงหัวรันเวย์แล้วเราก็เบรกรอ เบรกแบบ10ล้อไม่ดิฟฟี่เบรก เบรก คือ เราจะยังเข้าเขต รันเวย์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ clearance รันเวย์ครับ นี่ครับ มันจะมีเส้นให้หยุดรอนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย 16L ตรงเนี้ย เส้นแดงๆตรงเนี้ย เส้นเนี้ย เราต้องวิ่งมาจอดตรงนี้ก่อน อ่ะ ผมจะเบรกก่อนครับ แล้วก็มาเคลียร์กับ ATC นะครับ ไปที่ Tokyo Tower On นะครับ แล้วก็ clearance VFR เลยครับ
Tokyo Tower Airbus Alpha Sierra X-ray Tree 20 ready at runway 16 left straight out departure.
Airbus Alpha Sierra X-ray Tree 20, altimeter 29er, decimal 9er 1, wind 19er tree at 12.
โอเค
Traffic is generic on upwind. Straight out departure approved. Cleared for takeoff runway 16 left.
Clear for take off แล้วนะครับ เราก็เปิด flap 1ไว้รอเลยนะครับ เปิด flap 1แล้วนะครับ ก็
Tokyo Tower, All Nippon 7417 miles, northwest inbound ILS runway
อ๋อ เดี๋ยว เราขานก่อนนะ ทำไม
16 left approach.
ระบบ
All Nippon 74, Tokyo Tower.
คุย วิทยุเขาไม่ยอมขานให้ เอาไม่เป็นไร เราขึ้นรันเวย์ได้เลย
Altimeter 29er, decimal 9er 1, wind 19er tree at 12. Cleared ILS runway 16 left approach.
ใคร อ่ะ โอเค
Cleared for takeoff runway 16 left Airbus Tree 20.
ตอนนี้ก็รันเวย์พร้อมที่จะ take off แล้วนะครับ
Cleared ILS runway 16 left approach, All Nippon 74.
ก็ flap 1พร้อมนะครับ เราก็จะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับ เร่งเลยครับ Throttle 100% นะครับ ความเร็ว flap 1ก็อยู่ประมาณ160ก็ ยกตัวได้แล้วฮะ 160ถึง 170
Tokyo Tower, Japan Air 518 16 miles, north inbound ILS runway 16 left approach.
เนี่ยครับ
Japan Air 518 Tokyo Tower.
โอเค take off เลยครับ
Altimeter 29er.91, wind 19er tree at 12.
ตอนนี้ก็ เก็บล้อเก็บล้อ
Cleared ILS runway 16 left approach.
โอเค เพื่อนจะเห็นเส้นที่เราตั้งไว้นะครับ
Cleared ILS runway 16 left approach Japan Air 518.
ปิด flap ไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะ over speed นะฮะ มาแล้ว ตอนนี้ flap 0ละ โอเค กด autopilot เลยครับ <coughs> เครื่อง
Airbus 320, leaving my airspace frequency change approved.
ก็จะไต่ระดับตาม เส้น waypoint ที่เราเซตไว้เลยครับตอนเนี้ย นี่นะครับ ดูในจอนี้ก็ได้ครับเนี่ย เห็นไหมจะมีเส้นโค้งไว้รอนะครับ เพราะเราเซตไว้แล้ว นี่ครับ เส้น waypoint ให้เรา ดูใน VFR map ดูก็ได้ครับ นี่ครับ เราจะต้องบินมา นี่ถึง RJTK ก่อนใช่ไหมครับ
Airbus 320 acknowledge, last transmission.
ตอนนี้ก็checklist โอเค flap เก็บเรียบร้อย autopilot ทำงานปกติ ล้อ เก็บล้อเรียบร้อย น้ำมันก็เนี่ยครับ10 ตันนะครับ เราก็ดูว่าโค้งแรกเนี่ย autopilot จะเลี้ยวให้ตาม waypoint เราหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอสักหน่อยหนึ่งนะครับ
Airbus 320, please acknowledge.
นะฮะเพื่อนเส้นที่เราบินผ่านมาแล้วอ่ะจะถูก ในจออาจจะลบใช่ไหมฮะ แล้วก็เครื่องก็จะเลี้ยวเข้า waypoint ที่2นะครับ เห็นไหมครับเครื่องบังคับเลี้ยวเองนะครับ ไม่ต้องทำอะไรฮะเราเซตไว้แล้ว
Airbus 320 acknowledge, last transmission.
นี่ครับ พอ ทิศทาง ตรง waypoint แล้วเครื่องก็จะ วางระดับเป็นเส้นทางตรงนะครับ นะครับ
All Nippon 74, follow the generic on upwind. Wind 19er tree at 12.
นี่ครับ เครื่องก็จะวางระดับตรงนะครับ
Cleared to land runway 16 left.
เครื่องก็จะบินไปเรื่อยๆตามเส้นที่เราเซตนะครับ จนกว่าจะ ถึง
Cleared to land runway 16 left, All Nippon 74.
ดอนเมืองนะครับ จนกว่าจะถึงดอนเมืองนะครับ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ วิธี Take off เครื่องเซตค่า waypoint ต่างๆนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ เรามาชมวิว นี่ครับท้องฟ้าญี่ปุ่นนะครับ อันนู้นก็ภูเขาไฟฟูจินะครับแหลมๆตรงนี้ บินตอนเนี้ยอากาศสวยครับ วิวสวย
Airbus 320 ATC services terminated. Good day.
โอเคเพื่อนๆ จบคลิปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาว ก็เอาไปเซตบินเล่น ได้นะครับ
Japan Air 518, follow the generic on final. Wind 19er tree at 12.
แล้วพบกันใหม่นะครับ